สวัสดีท่านผู้ท้าชิง กูออกอาวุธก่อนเลยละกัน นี่แหละท่าเดิมเลย
เดี๋ยว อยากเจอไฟฟ้าแสนโวลต์
ไฟฟ้าแสนโวลต์มึงตั้งการไว้ข้างบนมึงก็ไม่รอดหรอก นี่แหละ พร้อม ไอ้เฮียรอจังหวะชั่ว ชั่ว ไอ้เฮียโอ้โหตีลังกาโอ้โห
นี่
ท่าอย่างสวยเลยเฮียเมื่อกี้
เลือดเลือดไม่กระจายเลยแหละ
โอ้เฮ้ยแต่ว่าอะไรมวยก็ปกยังได้อยู่อ่ะนั่นแหละขึ้นไปขึ้นไปขึ้นตั้งท่าไป
เลือดไม่กระจายเลยเมื่อกี้
โอ้โห มันเอาไอ้อะมันดักทางกูได้อะ
เอาซูมมันซูมให้กูโหจบเลย
เรียบร้อย
แล้วซูมท่าดีไอ้เหี้ยเอาหน้ารับเลย
เอา เอากูตาย
กูกู
ไอ้สัส
กูชนะ
กูตายได้ไงวะเมื่อกี้กูกดอันตีเนี่ย
หลังมึงหักไง
กูเป็นผู้ฆ่าแมมมอสแล้วทีนี้ห้ามใครใช้อาวุธนี้นอกจากกู
เจ้าภาพแม่งแก้กฎอีกแล้ว แก้กฎเข้าข้างตัวเองอีกแล้วเจ้าภาพ
ทีนี้มึงจะได้ลิ้มรสพลังของมึงเองมั่งหอกเนี่ย
ชิบหาย
มึงคิดว่ามึงจะเข้ามาแล้วมึงรอดอย่างนั้นเหรอ
จุ๊บปากเลยไอ้
อืมขึ้นมาก็บน
เออ หักเลยหักแล้ว
ไร้ทางสู้ มึงมันอ่อนแอฟังไว้มึงคิดว่ามึงเป็นพระเอกอนิเมะ แต่เจ้ามันอ่อนแอเกินไปมึงคิดว่ามึงคิดว่ามึงมีพลังอย่างนั้น
ฟังโล คมเหง เหงผู้เข้าแข่งขัน โจมภาพใช้อำนาจในทางที่ผิดไม่โกงไม่พอไม่บูลลี่อีกกรรมการ ทำไมกรรมการไม่เป่า
เจ้ามันไร้พลัง มึงทำอะไรกูได้ไอ้เหี้ยมันเข้าไปอย่างนี้แล้วเหรอ
อ้าวตู่โดนบาด
เหิมเกลิม มึงอะมันอ่อนแอ มาไอ้ฟุก แชทเจอกับแชทไอ้สัตว์มา มามวยแท้กูไอ้สัตว์
เชฟฮ่องกงเลยเหรอ
เออมันต้องอย่างนี้แหละสังเวียนของผู้กล้าแน่จริงมึงเข้ามาซิเอางี้ใช่ไหมได้เรา เราใช้แบบนี้
มึงรำมวยก่อนแข่งเนี่ย
เคารพกัน กูไม่คำนับแล้วแน่จริงมึงขึ้นมาเอง
จึ๊ก
โอ้โห ไม่โดนขวา
ฟันศอกฟันศอก
อย่า
โอ้เหยียบเลยเว้ย
แล้วมึงจะบังคับตัวกูหาป้ามึงอะมึงไม่มีสิทธิ์สบทานเจ้าภาพไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้สัตว์ไอ้ มันเล่นตัวกู เอาละเอาละเอาละมึงโกงกูกูกูก็โกงมึงได้ ขี้โกงเจอขี้โกงไอ้สัตว์ มึงวะ ขี้โกงเจอขี้โกงไอ้เหี้ย
เออ
ตะลุมบอลแม่งเลย
เออ
เอาเหรออีก
เออ
นี่ไม้ตายกู
ขยันนะ
ไข่ไข่ไม่กันไง
ฆ่าแม่งโคตรได้เลย
เร็ว
มึงยอมแพ้หรือยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องซื้อเข้าไป มึงยอมแพ้หรือยังไงดู ไม่น้องเจอกู ไม่ให้มวยเขมรไม่ให้มวยไทย มึงเจอมวยกระโปกไอ้โจ้กลับร่าง original แล้วทีนะ อึ๊บ กูขึ้นไปข้างบนก่อนกูต้องตั้งหลักอ๋อกูรู้แล้วกูของกูต้องคุมยังไงมันถึงจะแบบได้ที่ช้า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 เออดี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 
คุมลูกศร
<laughs> เจอท่ากระโปกทิ้งดิ่งกู มันเก็บมันเลย
เอ้ยไม่ถึงโอ้
ไม่ถึงงั้นจบนี่ เป็นไงกระโปกทิ้งดิ่ง
ไข่แปดพันนี่
ไข่เป็ดไอ้ยา
มันมันแชมป์มวยจริงว่ะ
มันมาแรงว่ะ
กลับมาแก้แค้นแล้ว
มึง original เหรอจะมาสู้มวยกูได้ฮะ ตั้งท่า ตีลังการอท่าไว้เลยกู ขึ้นไปข้างบนลูกขึ้นไปข้างบนเอ๊ะ set up เสร็จแล้วมึงตาย เออแม่งเอ้ยไม่โดนจิบหายสัตว์เอ้ย
อ้าวผิดหลุดแบบมันไม่ผิด
งัว
เอาเตะเอาไม่
กูป้องกันเอาไว้กูป้องกันเอาไว้อึ๊บอ้อมอ่า เย้มันได้เปรียบ อยู่สูงได้เปรียบ
เอาหัว
แต่ไม่รอด
หัวไม่ใช่เขา
นี่เนี่ยเรียบร้อยมึงมึงมึง
ขาเข้าหัว
มึงมีอะไรจะกล่าวปิดหรือเปล่าไอ้หนู มีอะไรจะกล่าวปิดหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยมันค่อยๆฆ่ากูอย่างทรมาน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่มันคู่เด็ดนี่หว่า
มันมันจะเอาเหล็กในมันมางัดกับกูไอ้สัส มึงมึงท้าชิงกูอย่างนั้นเหรอ นี่มึงมึงท้าชิงสิ่งนี้อย่างนั้นเหรอ แม่งจะงัดจริงด้วยไอ้เหี้ยเอา มึง อ่ามึงเออ
ไม่
เจอดิ
โอ้โหนะ
แฟตบอย เอ้
อ้าว
ยมึงอ่ามึงอยากจะท้าชิงกูอยู่อีกเหรอฮะมวยเนี่ยกูคือคนคิดค้นโอ้โหแม่งจะพุ่งอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยพุ่งเข้าหน้ากู ไอ้เสร็จ กูกูกูต้องขึ้นไปชาร์จก่อนมึงรอกูแป๊บหนึ่ง
มึงชาร์จไกลแล้ว
มึงรอกูชาติหน้าถ้าให้กูรีบลงอ่ะ ท่ากู
จังหวะนี้แหละ
ไอ้เหี้ยมันรอจังหวะ
มามามาแล้ว
หมดแรงหมดแรงก่อนไม่เชื่อกูแอบหมดแรง
เออ
มึงคิดว่ามึงจะรอดหรือยังไงเฮ้ยตื้อเฮ้ยไอ้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยชนะได้ไงวะ
มันมาแรงจริงว่ะ ฉี่
ไอ้เหี้ยดาบแหลมกูไม่สู้มันว่ะ
มึงจะสู้อะไรกูมึงดูกูด้วย
ตัวตัวจริงต้องมาว่ะ
กูซันไลซันไลล้างมันดิ
โอ้โหคาตาน่าครับผม
มึงมึงแค่ดาบคาตานะอันเดียวแม่ก็ชนะ
ลูกอีขี้โกง กูขึ้นไปรอข้างบนเลยเฮียกูไม่มีเฮียอะไรไปสู้กับมันเลยมึง มึงดูมึง มึงยังจะมีหน้าตั้งท่ารอกูอีกไอ้ช่วยเร็ว
เอ้ยเบ
เบรกเบรกเบรก กูกูจะเอามันยังไงเนี่ยกูถามมึงหน่อยเถอะเนี่ย
อันนี้กูใช้กลยุทธ์นะกูไม่ได้โกงอะไรเลย
เหรอ
กูก็ใช้กลยุทธ์นี่แน่ กูค้างอยู่อย่างนั้นแหละ เอาเอาไม่ไม่ไอ้เหี้ยระดับขี้โกงสัตว์
ค
าตานะคาตานะไม่โกงจริงแบบจิ้มปุ๊บขาดเลยอะไรเงี้ย
ทีเดียว
จิ้ม
หัวหลุด
จิ้ม ไล่เหี้ยนี่เอาอีกแล้ว มึงไม่สะใจเลยยังไงวะกูถามมึงหน่อย เหี้ย กูกูจะเอาคืนไอ้เหี้ยมึงคอยดูพลังหมัดกูเอาไงให้แม่งชนะดาบสตรีได้วะเนี่ยฮะ ขากู
พอ
อนุสาวรีย์
มึงจะให้กูเอาอะไรมาชนะกูถามมึงหน่อยเถอะไอ้เหี้ย โอ๊ะ โอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ปกเตะเตะหน้าเตะหน้า
ขาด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 ก่อนขาดอ่าไหลปาดไหลขาดแล้วเอ้ยเอ้ยหักนี่ว่ะ
ขาดเลย เย้
เอ้ยชนะเลย
ชนะแล้วเย้
ไอ้เหี้ยยัดปาก ยัดปากกู
มันแพ้สตรียัดปากไอ้ห่าเนี่ย
เออเออว่ะ
มันแพ้ปากเว้ยมันแพ้ทางทางตีนเว้ย
พอกูพอใจแล้วไอ้เหี้ยชนะแล้ว